ที่พักกันข้างบนที่พักกัน ที่พักพระป่าต้องอยู่ตรงนี้หน่อยนะตรงป่า อันนี้ไม่ว่าดีทางเขาบอกรถตู้พักที่
แต่ที่ดูขาขึ้นครับขาขึ้น
ตอนที่ยังไม่ได้
เลยตอน
เสือคอยลายเสือที่หางขาว เราไปจอดตรงนู้นเลย
จากใกล้สวย
ก็ไปเจอ
ไก่มงคล
ไก่มงคลกระดุมทอง อันนี้ป้าว่าเขาเฮงไง นี่ อันนี้ลายเสือ อันนี้ลายเสือลาย ลายเสือ อันนี้ตระกูลลายหางขาวแต่เป็นลายออกลายเหี่ยว ตัวหางดำข้อที่สองนี่
อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นลายหางขาว
ลายหางขาว
แต่เป็นลายเหี่ยวลายนกพิราบ ลายเอามาพันให้ได้ไก่สีดำ แล้วข้างบนหางขาวอยู่บน ปักละไก่ช้างยังอยู่ในนั้น อันนี้
ขึ้นมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะกลับไปตามเลย น้อยคนนักที่จะได้มา
เนี่ยครับ
ครับจุดนี้คือโพรงถ้ำอาชาทองนะครับคือครั้งแรกเมื่อย้อนย้อนกลับไปประมาณยี่สิบปีข้างหลังนะฮะพระครูบาท่านได้ใช้จุดนี้นะฮะเป็นจุดที่เข้ามาปฏิบัติธรรมครับ ไม่มีกุฏิไม่มี ไม่มีกุฏิ แต่ต้องอาศัยอาศัยโพรงถ้ำนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมครับ ด้านหลังนะฮะด้านหลังคือกุฏินะฮะกุฏิหลังแรกนะฮะที่ญาติโยมสร้างให้พระครูบาท่านนะฮะบน หน้าถ้ำอาชาทองแห่งนี้นะครับ แล้วฝั่งขวามือนะครับเป็นรูปสัญลักษณ์เกี่ยวกับอาชาทองนะฮะคือม้านะฮะม้าอาชาทองที่มาของถ้ำป่าอาชาทองคือถ้ำ ครั้งแรกที่พระครูบาท่านมาปฏิบัติธรรมในจุดนี้นะฮะและอาชาทองคือสัญลักษณ์ของม้าอาชาทองทั้งสองตัวนะครับเลยเป็นสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำป่าอาชาทองมาถึงทุกวันนี้ครับ
แฮกแฮกเลยค่ะแล้วฉันขึ้นมาถึงก็หอบเลย หอบก็ ให้เขาหยุดวันแล้วกินวัน
เสียดายมา
อุ้มตลอดเลยหอบหิ้วเลย
รักพอๆกับชีวิตตัวเอง
นี่ถ้าปรับปรุงอะไรต่างๆคงจะดีขึ้นเยอะ
ใช่รายได้
อะไรนะครับ
ตรงที่ท่องเที่ยวมีรีสอร์ทมีรีสอร์ทมีอะไรมีร้านอาหารอยู่ตรงถ้ำตรงน้ำพุร้อน
ครับ
เดินไปแปดร้อยเมตร
จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนั่นนะ
ใช่แล้วแบบนี้เลยทางเข้านิดเดียวอาตมาเข้าไปสืบมาแล้วจะรอครั้งที่สอง
เออ
เพราะว่าต่อไป
มาสร้าง
พี่พี่คุณพิธาพี่พี่ดื่มน้ำตาม
สร้างอะไรต่าง
แล้วก็อย่างพวกคนอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาเขาเบื่อตรงนั้นเขาอยากมาเห็นอย่างนี้
เยอะๆแล้วให้กินวันเว้นวัน
ๆก็นะครับ
มานึกว่าไกลนะโอ้โห
ครับมันขึ้นมาตรงนี้ได้ครับแต่ว่าต้องต้องฤดูแล้งฤดูฝนทางลื่นเก็บป่า ก็ยังมีถ้ำอีกหลายๆถ้ำรอบๆบริเวณนะฮะ ที่ยังไม่ยังไม่ไม่เป็นเป็นเป็นอันนี้ใช่ไหมโอ้
ใช่ ภูทอกนั่นก็แบบนี้แหละ พอหลวงพ่อไม่อยู่ปุ๊บชาวบ้านมีรายได้จากการท่องเที่ยวตรงนี้ ถ้าเรามีหัวคิดนิดหนึ่งนะชาวบ้านตรงนั้นไม่ยากจน
ครับ
จะอยู่ได้
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะเราเรามีเรามีเรามีวัตถุดิบคือไม้อยู่แล้วนะอาจจะให้ญาติโยมขี่ขึ้นมาข้างบนเลยจาก ตรงด้านล่างนี้ไปขึ้นมา
ไม่ใช่จากตรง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 อำเภอตรงนู้นอ่ะจากจากจาก โอ้ คิดเขาอย่างนี้เลย อาตมาคุยกับพ่อเขียนเนี่ยคนจะขอวัตถุมงคลจากท่านแต่ท่านจะสอนแนวทางให้โอ้ สุดยอด
ครับ
แค่นิดเดียวเอง
นะฮะ
เปิดได้แค่สองเดือน
อ๋อ
ไปวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ช่วงวัน รถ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 อย่างเงี้ย
โอ้ยอ่า
ชาวไร่คนที่เขาว่าก็ได้เงินไปดิแต่ท่านนี้ขึ้นฟรีแต่ญาติโยมว่ามีคนขับคุยกับโยม เนี่ย รายได้ตลอดเป็นร้อยล้านใช่ไหมโยม ไม่ใช่ร้อยล้านพระอาจารย์พันล้านอยู่ได้นะ
ให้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 อาชีพให้อะไรต่างๆ
ทุกอย่าง
ครับ
โอ้จากรถบัสเป็นทัวร์ให้ให้ให้เอาให้ให้ทททช่วยกัน เพราะอาตมาที่ถ่ายเนี่ยอาตมาลงจากอินเทอร์เน็ต
โอ้
อินเทอร์เน็ตก็จะเผยแพร่เพราะว่า
ครับครับ
อินเทอร์เน็ตมันคลิกเดียวโยม
ครับครับครับ
คลิกไปหมดทั่วโลก
อ๋อ
จันธรรมดาอะไรประมาณนี้
มีคือมีผลประโยชน์ร่วมด้วยไงอ่าออกอากาศ
ใช่ ดีไม่ดีเสียอย่างเวทีมวยเนี่ย ถ้าไม่อธิบายให้เป็นจะ
ว่าเห็นเนนซ้อมมวยต่างๆเนี่ยยังไม่เข้าใจ
มอง
อ่ะ
มองว่าเศร้าหลินเมืองไทย
<laughs>
อาทิตย์ไหนเนี่ยบอกว่า จังหวัดหนึ่งหนึ่งนะโยมจะมีพระไหว้เจ้าสักองค์ได้
ครับ
อาตมาอยู่บุรีรัมย์นะโยม จริงๆในอนาคตถ้ามันเข้ามาดีนะโยมแต่บ้านแถวนี้ทำรีสอร์ทได้เลยไม่ต้องไปพักไกลถ้ามีโอกาสนะถ้า
นี่แต่ทางเหนือเรียกว่าอินยองคือคือภาษากลางหรือเมื่อทางพระอินทร์เอามา ตั้งวางไว้ นะฮะ คือพระครูบาท่านนิมิตเห็นนะฮะเห็นเห็นดวงดวงแก้วนะฮะดวงแก้วใสๆนะฮะลอยขึ้นมาเพราะว่าท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นดวงแก้วใสๆลอยขึ้นมาหยอดเข่า มันเป็นภูเขาหินที่แหลมขึ้นมา
ถ้ามี อันนี้ก็แล้วแต่ประเทศก็มี
ครับ
ทำแบบใน ที่ หนองคายตอนนี้จะเป็นอำเภอจังหวัดบึงกาฬนะแต่ก็ไม่ใช่บึงกาฬ
ครับ อ๋อแยกออกมา
พอเขาเป็นอำเภอปุ๊บเขาก็ยอม
สุดคือเรามีม้า
ใช่หนึ่งเดียวในสยาม
มา ครับ
ไม่มีที่เรียนแบบก็ไม่ได้ด้วย
ม้าม้าภูเขาที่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 
ถูกต้องบอกไม่งั้นไม่ได้ภาพนิ่งอดถ้าไม่ภาพนิ่งเสร็จเลย
ขึ้นไปสูงสุดครับ ตรงนี้จะเป็นโพรงถ้ำที่พระครูบาท่านอาจจะมา อ๋อเป็นโพรงถ้ำเลย ครับท่านนั่งปฏิบัติธรรมอะไรตรงนี้ในครั้งแรก
ทำไม